คุณอาครับ
เฮ้ย
มึงสองคน มีแฟนเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ แล้วมันเป็นแบบนี้ได้ไงวะ
ไอ้ป๊อบ ก็กูรักกันไงรักจนทิ้งเรื่องเพศไงแล้วก็ไม่ใช่เรื่องอายอะไรมึงทำไมเหรอ
ไอ้เว้นทำไมเหรอทำไมเหรอ ปากดีเหรอมึงอะฮะ
ฮีโร่
กูจะให้โอกาสมึงพูดอีกทีหนึ่ง แล้วบอกว่าแบบนี้มันไม่ใช่ความรัก
ไอฮีโร่ มึงเลิกดื้อได้ละ กูแค่หลอกมึงเข้าใจปะมึงอย่ามาตายโง่เพราะเรื่องเข้าใจผิด
ฮีโร่ เงียบไปเลย
ไม่เงียบเว้ย ก็กูรักกันนะมึงจะทำไมวะ